ไปทะเลมาทำไมครับ
ครับ
ไอ้นี่ก็เป็นไงกดยังเนี่ย
กดแล้ว กดจนไม่มีจะอะไรจะกดแล้ว
ไอ้วนวนวน นี่ก็เท่าไหร่สองร้อยใช่ไหม ตกตกลงว่าเอง ไม่ไปทาง อ่ะ
ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับในการไลฟ์สดวันนี้นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะก็ เรามาอยู่กันที่สนามสาทรกันเช่นเคยครับ กับ กีฬาเซปักตะกร้อประเภทสายเดิมพัน ก็ถือว่าเป็นคู่แรกครับวันนี้ตรงกับวันหยุดนะครับของแอดมินก็มาไลฟ์สดกันให้ดู คู่ที่ท่านผู้ชมชมในขณะนี้ คือเทพโยฝั่งซ้ายแล้วก็เจ้าบอยสปป ฝั่งบอลไก่เดินสายครับคือเจ้าดำครับบอลไก่ใส่เสื้อของเคอรี่ แล้วก็เจ้ายาวบอลไก่นะครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีครับ ฝั่งละ หกร้อยบาทนะครับ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ ธรรมชาติมากครับจังหวะนี้
เอาอะไรมาสู้แต่ก็อายุเช่
<laughs> เทพโจเนี่ยเจ้าตัวไม่เคยยืนคู่นะครับ ยืนคู่เจ้าตัวน่าจะไม่คล่องตัวนะครับแต้มสองต่อศูนย์ครับ ระหว่างบอลไก่เจ้าดำและเจ้า ยาวพม่าครับจะเจอกันกับเทพโยนแล้วก็เจ้าบอยสปป
มันจะเข้าหัวเข้าหัวดมเนี่ย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีไปยังบรรดาแฟนเพจที่ กำลังอยู่ บริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนะครับ ก็ขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ท่านใดที่ไม่กลับก็สามารถเปิด หน้าเพจหน้ากระดาน เฟซบุ๊ก ของท่านจะเจอเพจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official โดยแฮมน้อยและจุดครับเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนาม ขอบคุณกัน ไปยังทุกท่านนะครับถือว่าเป็นคู่แรกนะครับ ประจำวันเสาร์นี้เลย สวัสดีพี่น้องชาวสปป.สวัสดีพี่น้องชาวเมียนมาด้วยนะครับ แต้มห่างกันเยอะครับสามต่อศูนย์ นี่ครับเจ้าบอยสปป.ครับ อืม ลูกนี้ <laughs> แต้มศูนย์ต่อสามครับ โอ้ยมีกระโดดฉีกด้วยหลังเท้าด้วยครับจังหวะของเทพโย โอ้โห เป็นทั้งแอดมินเพจครับแล้วก็เป็นทั้งนักตะกร้อแล้วครับสำหรับเทพโย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่ กำลังชมในการไลฟ์สดศูนย์ต่อสามครับ ห่างกันที่สามแต้มเลยล่ะ เทพโยเอาละครับมองทันจังหวะนี้ ดูครับจังหวะของเทพโย สวัสดีคุณธวัชชัยคุณชายเซฟด้วยนะครับเชฟนะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อสามครับบอลไก่ได้หนึ่งแต้มเทพโยและเจ้าบอยสปปได้สามแต้ม สวัสดีคุณแสนดีมาแล้วด้วยนะครับสวัสดีต้นวิวก้าด้วยครับ แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่งครับ จะดับ อืมนี่ฮะ ถ้าเกมรับไม่ดีจริงๆนี่ถือว่ารับยากนะครับการข้ามหัวของ เจ้ายาวพม่านี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หนึ่งต่อสามครับ เทพโย สุดยอดครับจังหวะของเทพโยเตะด้วยเท้าขวา ชิงกันในราคาฝั่งละเท่าไหร่นะเทพโย หกร้อยหรือแปดร้อยประมาณประมาณแปดร้อยนะครับประมาณนี้ ฝั่งละประมาณแปดร้อยหนึ่งพันหกร้อยบาทครับ <laughs> สวัสดีคุณพงศิษฐ์ก้องเวหาด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดของเราครับ สวัสดีคุณทิศใหญ่เพชรชุมพวงด้วยนะครับวันนี้เราไลฟ์สดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official โดยแฮมนอลจุดครับเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่งครับ เจ้าดำบอลไก่ เจ้าดำบอลไก่นี่เคยออกรายการที่สนามพุทธบูชาซอยสามสิบเก้ามาแล้วนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าแพ้ลูกเสิร์ฟฟรีของเก๋สุรินทร์นะครับ สามสามครับเสิร์ฟฟรี สองต่อสามครับ ห่างกันที่หนึ่งแต้ม เทพโยครับ เทพโยนี่สไตล์การเตะเจ้าตัวชอบในเวทเดี่ยวนะครับ แต่ก็เชิงเดี่ยวนะครับ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวยืนคนเดียวในพื้นที่สนามนะครับ
ว่าไง แม่ตกไป ขั้นมาโตขากายมันชั่วที่จะมาก็ไอ้ขากระจาที่เราปล่อยมันได้ สองลูก
<laughs> สวัสดีคุณลิสันแบ็กด้วยนะครับ แต้มอยู่ที่สองต่อสามครับ
ยกมากยกมากก็เข้าไปเอง เล่นยาก
สวัสดีคุณทวัชชัยด้วยนะครับ สวัสดีคุณลักตะก้อด้วยนะครับผู้กองเอกวิทย์ครับ ไม่ได้กลับแล้วครับอยู่ตรงนี้ตลอด <laughs> กลัวกลับแล้วก็กลัว เอาโรคเอาภัยไปติดทางบ้านเขา จังหวะนี้ครับ แต้มอยู่ที่สามต่อสองครับห่างกันที่หนึ่งแต้ม ลูกเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟของเทพโยนี่ก็ถือว่าเสิร์ฟดีนะ ในลักษณะการเฉือนด้วยฝ่าเท้าเนี่ยหลอกหน้าเท้าได้ดีครับโดยเฉพาะหลอกหน้าแปรได้ดีมาก เกม ถ้าพูดง่ายๆก็ ถ้าสู้จริงๆก็ถือว่าน่ากลัวมากเลยครับจังหวะของเทพโยเกมเสิร์ฟโดยเฉพาะเกมเสิร์ฟของเจ้าตัว แต้มอยู่ที่ห้าต่อสองครับ อืม นี่ง่ายๆเลยครับ เทพโย อืมลูกนี้ครับ เทพโยครับ สวัสดีคุณทศพลแก้วลือด้วยนะครับ ห่างกันเยอะครับห่างกันที่สี่แต้มหกต่อสอง เอาละครับ อืม ลูกนี้ มาเตะบ้างครับจังหวะของเจ้าดำบอลไก่ สองต่อหก เพราะว่าข้ามหัวเนี่ยเทพโยเก็บกินหมดครับ พรุ่งนี้สนามสาทรก็น่าจะเตะน่าจะเปิดทำการปกตินะครับ หกต่อสองครับ สวัสดีคุณณรงค์ฤทธิ์ด้วยนะครับ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสองครับเทพโยเสิร์ฟ โอ้ยจังหวะนี้ครับ เอ้า เปลี่ยนเจ้าตัวเปลี่ยนลักษณะมาข้ามด้วยฝ่าเท้าบ้างครับจังหวะของเจ้าดำ เทพโยครับกดได้ครับ จังหวะการเตะเต็มรอบครับ เตะจากกลางสนามเลยครับจังหวะของเทพโย สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดของเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ เทพโยครับ โอ้โหต้องยอมแล้วครับจังหวะนี้ เจ้าตัวถือว่าฟอร์มดีนะครับ ถ้าสู้จริงๆก็ถือว่าร้ายกาจแล้วครับเทพโย เจ็ดต่อสองครับห่างกันที่ห้าแต้มเลยละครับ เทพโย นิดเดียวครับจังหวะนี้ เอ้า เทพโยครับ จังหวะนี้ครับ เจ้าตัวก็ไม่คิดแหละครับว่าจะเตะอย่างนั้นนะฮะ แต้มสองต่อเจ็ดครับ <laughs> สู้จริงๆนี่ก็ถือว่าร้ายกาจแล้วครับเทพโย เจ็ดต่อสองครับ เอาละครับโอ้โห ไม่เข้าใจกันครับ สวัสดีคุณหนุ่มน้อยราชสีมาด้วยนะครับ ลูกเสิร์ฟครับ กดดันเกมรับได้ดีครับเทพโย ไม่มีมุกที่จะข้ามแล้วครับจังหวะของเจ้ายาวบอลไก่ อืมเทพโยครับ โอ้โหจังหวะรับจังหวะนี้ เอ้า โอ้โห จังหวะนี้ครับ มันไม่เข้าหัวครับมันก็ลำบากแล้วครับเจ้าว่า เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเจ้ายาวบอลไก่นี่ถนัดใช้หัวนะครับ แต้มหกต่อสองครับ อือหือจังหวะนี้ แต้มสามต่อสิบครับห่างกันเยอะเลยครับห่างกันที่เจ็ดแต้มเลยครับ เทพโย โอ้โห ลูกจังหวะนี้เจ้าตัวถือว่าท็อปสปริงได้ดีนะครับ โดดตั้งแต่ตรงวงกลมเลยครับโดดกลางคอร์ดเลยครับ ข้ามด้วยฝ่าเท้าครับสุดยอดครับเทพโย แต้มสามต่อสิบครับห่างกันที่เจ็ดแต้ม นี่ฮะจังหวะของเทพโยนี่ก็ สุดยอดเลยครับ อืม
เหลี่ยมนี้อุ้ยอยากจะเปิดถ้วยแทน
แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่งครับ หนึ่งต่อสามครับ เกมหรือไม่เกมเลย โอ้โหจังหวะนี้ โอ้ยจังหวะนี้ต้องยอมเลยครับ เกมไปแล้วครับนะฮะ ผมไปไวมากครับมันไปไวมากนะครับ นะฮะมันไปไวมากนะครับจบเกมไปครับเทพโยชนะด้วยสกอร์ สิบสองต่อสามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดนะครับขอบคุณทุกท่านด้วย นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดกดติดตาม นะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เทพโยหน่อยว่า เดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์เทพโยหน่อยใครเป็น เอฟ ซี เทพโย สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ก็บอกว่าสู้ไม่ได้
ไอ้เตะกับมือใส่มือ
ไปสเตปตัวตัวใส่มือ <laughs> นี่ครับดูฮะดูบรรยากาศดูดูห่างๆนะครับ ก็คนที่สนามสาทรก็ถือว่าเยอะนะครับก็ ถือว่าเยอะนะครับบรรดาแฟนเพจท่านใดที่ ยังไม่กลับบ้านยังไม่กลับภูมิลำเนาก็ มาร่วมสนุกกันได้นะครับนะฮะก็ถือว่า วันนี้ ที่สนามสาทรก็ถือว่าเยอะนะครับบรรยากาศก็ ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์ น่าจะมี แฟนคลับและก็ เอฟ ซี เพื่อนสมาชิก เดินทางเข้ามาในสนามก็น่าจะเยอะ นะครับ ส่วนท่านใดที่จะกลับบ้านคืนนี้ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เที่ยวให้สนุกนะครับกลับมาก็เริ่มต้นกันใหม่ นะครับ มีความสนุกในช่วงเทศกาลสงกรานต์ นะครับส่วน เพื่อนสมาชิกท่านใดที่ไม่กลับนะครับก็กลับขอเรียนเชิญ ที่สนามสาทรกันได้นะครับเราก็จะไลฟ์สดทั้งสาม ทั้งสองเพจแล้วก็หนึ่งกระดาน Facebook หนึ่งกระดาน Facebook คือเทพ หนึ่งกระดาน Facebook คือนัดไก่แจ้สาทรครับ สองเพจก็คือเพจ บางกอกตะกร้อ Official แล้วก็เพจของเทพโยหรือคัมภีร์ตะกร้อนะครับเราจะไลฟ์สดกันให้ดู แทบจะทุกวันนะครับโดยเฉพาะที่สนามสาทร ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับถ้ามีคู่ใหญ่ๆอีกเราจะไลฟ์สดกันให้ดูกดติดตามไว้เลยนะครับนะฮะ นะฮะกดติดตามไว้เลยนะครับขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ